ดีครับพี่ ครับผมมารายการทีวีครับของรายการ YouTube นะฮะเออพี่จัดงานนี้เพื่ออะไรครับท่านโทษครับรบกวนนิดหนึ่งเป็นงานของใครครับเนี่ย
เป็นงานของโอท็อปของ
อ๋อพี่พี่พี่ที่เข้ากล้องเลย
อ้าว
ไม่เป็นไรครับคือเดี๋ยวผมออกรายการทีวีให้
เดี๋ยวหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าไปไหนหัวหน้าถามหัวหน้าดีกว่าเนี่ยหัวหน้า
คนไหนครับ
อำเภอกับ
ถามว่าอะไร
พัฒนากร
สวัสดีครับ
พัฒนากรอำเภอ
อยากออกทีวีเลยเหรอ
เอ่อผมรายการสารคดี YouTube ครับพี่เป็นช่องส่วนตัวนะฮะผมถามพี่นิดนึงเออวันนี้เนี่ยทางกลุ่มกลุ่มอะไรครับตรงนี้
อ๋อกลุ่มโอท็อปนวัดวิถี
นวถี
วัดสมานมิตร
ของวัดสมานมิตรอยู่ในส่วนของวัดสมานมิตรเลย
ใช่เราเป็นกลุ่มในนามของสมานมิตรรวมใจสิบเอ็ดกับสิบสองค่ะหมู่บ้าน
โอเคครับแล้ววันนี้มีการประชุมด้วย
วันนี้ประชุมกลุ่ม
ก็เลยเอาของที่ของที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในหมู่บ้านหมดเลย
ของหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชน
พี่ผมรบกวนพี่นิดนึงพี่ช่วยแนะนำได้ไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะออกรายการให้คนก็ดูเลยเเป็นสินค้าเพศไหนบ้างครับท่านโทษครับรบกวนนิดได้ไหมพี่ว่างไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พอสะดวกคุยไหมครับ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปชุมชนนวัดวิถีมีสิบสิบชนิดนะคะ
อ่าโอเคครับ มีอะไรบ้างครับ อ่าตรงนี้มีด
มีด
มีดนี่ทำอยู่ในหมู่บ้านนี้
ทำที่วัดทำในหมู่วัด
ทำที่นี่เลยโอเคก็เลยมาผลิตขายกันที่นี่
บ้านบ้าน
นะของกลุ่มออท็อปนวนิธิวิถีของส่วนวัดสมานมิตร ครับ เอ่อตรงนี้อะไรครับ
อันนี้กระบูน
เป็นการบูนค่ะ
เป็นกระบูน
ค่ะ
นะครับ
ลงยันพระอาจารย์
เอ่อ เอ่อกระบูนนี่เอ่อพี่ไปทำอะไรครับ
ดับกลิ่น
ดับกลิ่น
ดับกลิ่น ในรถในรถใส่ได้
ในรถใส่ได้ในที่ในมอที่บ้านเออครับ
เออใส่ได้สบายในห้อง ในห้องอับอับเนี่ยสามารถทำให้กลิ่นขึ้นมาได้เลย
ครับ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 ทำให้
โอ้อันนี้ทำในชุมชนนี้
ชุมชนครับ
เหมือนหม้อแม่นาคเลย
เหมือนกันครับนี่ลายนี่ยัน นามะอะ
ผมเรียกผิดแม่หม้อแม่นาค
<laughs>
อันนี้
โอเคโอ้ในหม้อใหญ่ครับ
อันนี้หม้อใหญ่ทำเป็นแบบหม้อใหญ่
เออพี่ เดี๋ยวผมรบกวนนิดนึงเพราะว่าแสงมันเข้าพี่เขาอยู่ข้างในดีกว่าครับรบกวนนิดเอาเอาใครจะใครจะ present ได้เลยครับอ๋อผู้ใหญ่เหรอครับสวัสดีครับโอเคโอเคอันนี้อันนี้เนี่ยสรรพคุณของมันคืออะไรครับ
ไล่ไล่เอกดับกลิ่น ดับกลิ่นไล่มดไล่แมลง อยู่ในรถในในรถ
อยู่ในรถได้เลยอันนี้เอามาโชว์แล้วขายด้วย
ในรถได้ครับ ขายด้วยครับ
โอเคครับเป็นเอ่ออันนี้เป็นของกลุ่ม
กลุ่มครับ
กลุ่มทำขึ้นมา
ครับ
รายได้ต่างๆก็เข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มหมดนะครับ
โอเคครับอ่าตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นหัตถกรรมทางด้าน
อันนี้พวงกุญแจพวงกุญแจเอาผ้าขาวม้าของกลุ่มเหมือนกัน
พวงกุญแจ อ่า พี่โชว์หน่อยครับ
อ่านี่ครับนี่ครับ
โอเคครับโอเคครับอันนี้เป็นพวงกุญแจของกลุ่ม
ครับ
อ่าโอเคต่อไปครับ หมวกสาน
ก็ จากสารจากสารนี่ตะแกรง
เอาขนมนั่นก็ได้เออส่วนมากจะทำ
ตะแกรง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไป อันนี้เป็นตะแกรงจักสานเอง
จากสารเองครับ
เออ
ตะแกรงร่อนเขาร่อนอะไรเนี่ย
มันเหมือนการแสดงสินค้าเลยนะผมถามนิดวันนี้จะมีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนเยอะแล้วครับ
ก็มาก็มาเรื่อยๆครับมาทุกวันครับ
เอ่ออันนี้จัดทุกวันป่ะ
ฝรั่ง ทุกวันครับ
อ๋อเป็นเป็นทุกวันเลยนะแต่วันนี้พิเศษหน่อยทำไมมันถึงคนเยอะ
ขายทุกวันเลย ประชุมครับวันนี้เอา
อ๋อมีประชุม
ประชุมเอาไอ้
ก็เลยพิเศษขึ้นมานิดนึงโอเคตรงนี้กลุ่มจัดสาร
ครับ
นะการดูแลของกลุ่มเหมือนกันอ๋อพี่เชิญเลยครับพาผมไปดูเลย
แล้วก็ไม้กวาด
ไม้ฝาดนี่ทำกันที่นี่
ทำที่นี่ครับไอ้ทำที่กลุ่มที่บ้านครับ
แข็งแรงไหม
แข็งแรงโอ้ดีกว่า
เออขายอันเท่าไหร่พี่
รามละสี่สิบห้าครับ
ตลาดห้าสิบ
อ่านี่สี่สิบห้า
อันนี้สี่ห้าแล้วแล้วสี่ห้าหมดนะครับอันนี้ทำในกลุ่มนี้เลยไม่ได้รับที่อื่นก็มานะพี่
นี่สี่ห้าหมดเลยครับทุกอย่าง ไม่มีรับครับมีทำเองวัสดุอยู่บ้าน
โอเคครับ ผมก็คือการพูดเนี่ยโฆษณาให้มัน
เออเออโอ้ย
มันมันมันหน่อยการออกทีวีครับ
ลืมลืมลืม
ขอโทษทีนะพี่ ครับ
อันนี้อันนี้ทำในกลุ่มเออฉันพูดภาษาโคราชเด้อ
เดี๋ยวผมจะให้ช่องให้ใช้ช่องกันเลย
เออฉันพูดภาษาโคราชอันนี้ทำในกลุ่มทำในกลุ่ม
เอาพูดเลย กู เอา
สี่สิบห้าบาท นี่ก็สี่สิบห้าบาท
อ่าพี่เป็นใครอ่าเดี๋ยวถามก่อน
ผมเป็นกรรมการวัด
กรรมการวัด
จ้า
เออก็คนดูแล
คนดูแลที่วัดเนี่ยนะครับ
กรรมการคนหนึ่ง
ครับคนนึงอะรวมคนนึงแหละ
อ่าโอเคพาไปต่อครับ พาไปต่อเลย
คนนึง
อ่าตรงนี้คันนี้ยังยังยังหมัวยังไม่เยกเอาให้หมด
เอาขนม อันหมวกนี่หมวกนี่มันมันไม่
ของอีกกลุ่มหนึ่ง
หมวกหมวกนี่เราเวลาประมาแบบว่าให้มัน
โอเคอ่ะเจไม่คุย
เติม ครับไม่คุย
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย ครับโอเคครับต่อไปครับ
มีมีดอันอันเดิมกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันแต่แยกแยกออกมาให้มันมีร้านเยอะหน่อย
มีอันเดียวกันแยกแยกออกมา ให้มันยาวๆหน่อย
อ่ามีดเป็นมีดประเภทไหนบ้าง
มีดอีโต้ มีตะเวล
มีดตะแววคืออะไรมีดอะไรมีดโคราชอ่ะ
นี่แล้วมีอีโต้มีตะเวลเนี่ยเขาเรียก
มีโตมีตะแววอ่าโอเค
เกี่ยวเกี่ยวเขานี่กำลังเกี่ยวเส้นนี่กำลังเกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวข้าวอ๋อโอเคเดี๋ยวไปถ่ายครับอ่าต่อไปครับพี่พาไปเลย
มันนี่มันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเขากำลังปอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป ครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้นางเล็ด
อันนี้เป็นขนมในพื้นบ้าน
ขนมบ้านพื้นบ้าน
ของเราเลย
นางเล็ดพัดโป่ง
เป็นข้าวโป่งของบ้านเราเลยเนาะ
เขาโป่งเขาโป่งเขาโป่ง อันนี้
ทำกันที่นี่มันน่าจะมีคนมาย่างข้าวโป่งนี้ให้ดูเนาะ
ทำนี่ วันเสาร์อาทิตย์ครับ
วันเสาร์ที่ถึงจะมีโอเคครับได้ครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะท่านผู้ชมครับชมรายการนี้เอ่อเปิดไม่มีกำหนดเวลาใช่ไหมครับ
ครับวันเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่ได้
เปิดยาวเลยเปล่าฮะ
เปิดเช้าครับเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
อันนี้เขาแตนครับ
เขาแต่งเขาแต่งมันคือคือข้าวอะไรอ่ะผมไม่รู้
เขาแตนแบบแผ่นน้อย แผ่นน้อย ก็นั่งเล็ดเนาะนั่งเล็ดแผ่นเนาะ
อ๋อนางเล็กเล็ก
แผ่นใหญ่เรามาทำเป็นแผ่นน้อย
แผ่นใหญ่แผ่นเล็กอ๋อโอเค
คำคำหนึ่ง
เป็นสินค้าโอท็อปทางนี้เลยเออโอเคครับนี่ครับ
โอ้ครับ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ไปเข้าไรเบอรี่เออมาทำข้าวแต่ง
เขาไล่บุรีของเล็ดนังเล็ดคือกันเขาแตน
เออโอเคครับครับเป็นสินค้าหัตถกรรมทางพื้นเมืองเลย
นั่นแหละ แล้วก็มีหลายอย่างอันนี้ก็อันนี้ก็ฟักทอง
เออครับฟักทองครับ
ฟักทอง ฟักทองของ ของกลุ่มเรา
ครับกลุ่มแม่บ้านเออเขาเรียกกลุ่มนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะนวัตวิถี
แล้วก็ แม่บ้าน นั่นเลย นั่นเลย
นวัตสมานมิตร
นววิธี
นววิถีของวัดสมานมิตรเออ
นวสมาน สมานร่วมใจ
ไอ้ผ้านี่คือผ้าอะไรผ้าพื้นบ้านเปล่า
อันนี้ อันนี้พาพื้นบ้านในกลุ่มแต่ว่า
ทอเองก็เปล่า
จ้ะ
นะทอกันเองเหรอฮะ
เครือข่ายโอท็อปจ้ะ
เครือข่ายของโอท็อปหลัก
เครือข่ายของโอท็อปเลยโรงงานก็อยู่ในย่านหมู่บ้านทางนี้ ยังไงฮะ
อยู่ชัยภูมิจ้ะ
อยู่ชัยภูมิก็เครือข่ายเขาส่งมา
เอาอยู่ชัยภูมิ ก็มันเหมือนเครือข่ายกันเอามา
วันเสาร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวันเสาร์เขามาโทรมาอะไรได้เลยมาตีมีด
อ๋อเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบหนึ่งแต่นี้วันนี้ผมถ่ายทำก่อน
มา ได้ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเลยจ้ะ
ไปมาแล้วมันก็ไม่ขาดอะไรพี่พาผมไปดูนู้นดีกว่า
ได้ได้
วิถีรบกวนพี่เสียเวลาเออข้างหลังนี่ยังไม่ดูเลยนี่เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็น อันอันนี้
นี่คืออะไรนี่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 
อันนี้พวกของเหมือนกันนะครับที่ว่าของกลุ่มเหมือนกันครับอันนี้เสียเสียของ
อ่า
ของไอโอท็อป
วันนี้ของจะน้อยหน่อย
น้อย
ฟักทองเนี่ยฟักทองมีสองลูก
ทองสองลูก ทอง
<laughs>
ปลูกเองนี่ปลูกเองขายเองนี่
อ่า ปลูกเองขายเองอ่าโอเคครับ
เออ
ตอนนี้เราจะไปดูตรงนี้คืออะไรครับท่านผู้ชมครับท่าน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 คณะกรรมการครับตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้นา
เอ่ออันนี้เป็นนาตัวอย่าง
นาบุญ นาตัวอย่างนาบุญ
ตัวอย่างนาผสมผสาน
ผสมผสาน
นาอะไรนะครับพี่
นา ธรรมดาสะพานนี่ครับเราตั้งว่าสะพานบุญ
เออเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเนาะ
ท่องเที่ยวเลยจ้ะ
เออตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังเกี่ยวเกี่ยวฟาง
เดี๋ยวฟาง
ที่เกี่ยวฟางที่ลงใหม่
จะลงใหม่
ที่ลงทำทำปลูกเขาปลูกรอบนึงจะเอาเขาของไอ้
ปลูกข้าวไปรอบหนึ่งแล้ว พี่เชิญดูพาพาผมหน่อย
เขาจะเอาเขาไอ้ที่ว่าเขาที่ส่งเขามาจากพระราชทาน มาลง
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ผมจะมาถ่าย
มาเลยครับมาเลยนี่กำลังทำสีมีสีอะไรนี่กำลัง
อ่าแต่นี้พี่พาผมดูพื้นที่ก่อนไปออกเป็นเป็นเป็นอาหารให้คนก็ชมก่อน
เลยเลย โอ้ยเขามามากตอนวันนี้นี่ฟัง
เออท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ไม่เสียหลายนะครับมีแหล่งเลี้ยงปลาด้วยได้ทำบุญกันครับ
นี่สายใหญ่
ตรงนี้เป็นศาลาอะไรครับ
อันนี้เป็นศาลานั่งพักผ่อน
นั่งพักผ่อนทานข้าวได้
ข้าวทานกาแฟ
สมมติว่ามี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 อาหารขายไหมตรงเนี้ยพูดถึง
อาหารอาหารก็มีครับเขา
อ๋อมีตรงนี้เนาะ
เขาซื้อมาเอออันนี้อันนี้กาแฟ
อันนี้กาแฟกาแฟนี่เป็นของวัด
กาแฟรสพระ รสพระธรรมของวัด
เออเป็นกาแฟรสพระธรรมของวัด นะฮะโอเคครับ
แกงกาแฟ
ครับเอ่อมีร้านเอ่อน้ำนะฮะเป็นร้านกาแฟของวัดนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อตรงนี้สถานที่เลี้ยงปลา
ครับครับ
ดูหน่อยได้ไหมครับ
ปล่อยปลาได้เลยครับได้เลย
ตรงนี้นะท่านผู้ชมเมื่อมาเที่ยวงานนี้แล้วนะฮะณวัดวิถีนะฮะชุมชนเอ่อบ้านวัดสมานมิตร
ชุมชนโอท็อปนวัดสมานมิตร
อ่าโอเคครับมีเอ่อมีการเลี้ยงปลา อ่าลองลองลองโยนสักถุงแล้วดิวปลาหน่อยพี่ว่าเยอะไหม
ได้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 
ได้ไหมครับพี่
ได้ได้ได้ดอตรงนี้มันปลามันคงจะไม่มาแล้วเรือดอตรงนั้น
โอ้ปลาดุกหนวดเบ้อเร่อเลยมาแล้วเนี่ยมาทำไมไม่มาอ่า ไหนครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ได้บุญนะครับนะครับเอ่อมีการเลี้ยงปลานะฮะสิบบาทอาหารปลาใช่ไหมครับ
สิบบาทครับทำบุญสิบบาท
เงินทำบุญเข้าวัดหมด
เอาบาทหมดครับ
อืม
เอาบาท
โอเคครับเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงเขาเกี่ยวข้าวต่อเลยครับ โอ้ตรงนี้กลายเป็นชุมชนนวัดวิถีเลยเนาะ
มีวันที่ตีนี่มีวันจะมาที่นี่
เขาจะตีกันตรงนี้ ตีกันให้เห็นจะๆเลย
นี่เขาเรียกพะเนินช่างช่าง
เออโอเคครับ นี่ครับเเดี๋ยวพรุ่งนี้พอลืนนี้ผมจะมาอีกรอบมาเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
แต่ผมจะไปลงให้เทคนึงก่อน
ก็เนี่ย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 ที่ว่าถ่ายติดป้ายเลยเนี่ยตีมีดกำลังตีไอ้หินนี่นะ
โอเคครับ
จ้ะ ตีมีดวางตีเลย
ได้ครับในวัดเอ่อสมานมิตร
จ้ะ
นะมีกิจกรรมนะฮะเอ่อกิจกรรมนี้จัดมานานยังพี่กิจกรรมสาธิตการจัดสวนต่างๆวันนี้
ก็ได้มาสามได้มาสามเดือนแล้วสามเดือนแล้วจะจะผู้ว่า
สามเดือนแล้วจัดจัดจัดสามเดือนแล้ว
จะผู้ว่ากันมาเปิด
อ๋อผู้ผู้ว่าส่งเสริมด้วย
นู่นน่ะตีตีอันนั้นอันนั้นตีเขาเองอ่ะตีเขาในโบราณอันนี้ทอเสียเอา
นี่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  นี่อะไรครับโอ้ ทอเสือ
เอาสัมผัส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 
ไม่แล้วตอนนี้เอาก่อนเอาก่อนเอาเอาไปออกก่อนคุณป้าครับทำอะไรอยู่ครับ
ทอเสื้ออยู่จ้า
ทอเสื้อทอเสือ
ภาษาโคราชไงภาษาโคราช
ทอเสือ
เออ
ทอเสือผู้ประขาโคราชเลยอันนี้คนเอ่อวัดนี้อยู่จังหวัดโคราชนะครับทอทอเสืออยู่นะครับเป็นเสือกก เสือกกใช่ไหมฮะ ทอยากไหมเสือผืนเสือกกเดี๋ยวผมมาถ่ายทำตะหากเดี๋ยวพี่แกปล่อยผมจะต่อยตัวที่พี่แกไปก่อนเดี๋ยวผมมานะคุณป้าไอ้ตรงนี้คือที่จัดไว้คืออะไรครับท่านผู้ชมครับ
ของเก่า
ท่านกรรมการ
อันนี้ของดังเดิม
ของดั้งเดิมคือเป็นลักษณะที่เก็บข้าว
ที่จะเขาเรียกเสวียน
เสวียน
เสวียน
เสวียนโอเคครับตรงนี้เขาเรียกเสวียนนะครับท่านผู้ชม
อ่า เสวียนแล้วก็รถ
ตรงนี้ไอ้กระบุงใหญ่เขาเรียกอะไรพี่กระบุงใหญ่เนี่ย
กระเชอกระเชอ
ฮะ
กระเชอกระบุงนั่นแหละกระบุง
อ่ากระบุงเนี่ยแต่แต่ทางนี้เรียกกระเชอเออโอเค
เออกระเชอใหญ่กระเชอใหญ่ยักษ์
อันนี้เสวียนครับเสวียนโอ้นี้ได้ได้ขี้เกียจเนี่ย
อันนี้กระเดียงนี่กระเดียงโบราณ
อ่ากระเดื่องกระเดื่องโบราณ
ตามได้เลยนี่
อ้าว อ่ากระเดื่องโบราณครับท่านผู้ชมครับนี่ครับกระเดื่องโบราณสมัยก่อนไม่มีเครื่องสีข้าวเดี๋ยวต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับไม่มีเบิร์นที่สีขาวกับไข่ตำอ่ะ
อ๋อใช้ตามเอาครับท่านผู้ชมครับ
นี่ก็รอยตีเขา
อืมอันนี้เป็นข้าวที่มาเตรียมไว้
นี่เกี่ยวเกี่ยวเขาจากนี่
เกี่ยวจากนี้ขึ้นมาเป็นข้าวอะไรพี่
อันนี้ อันนี้เป็นข้าวเป็นข้าวมะลิ
เป็นลักษณะศูนย์การเรียนรู้เลยพี่เออ
นักเรียนนักอะไรก็มา
นี่นี่นี่เนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่เกวียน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 
อันนั้นไฟใหญ่เกวียนเกวียน
นะใช่ป่ะ
เกวียนเกวียน
อืมเกวียนนี่ครับนี่ครับเกวียนโบราณสมัยก่อนนะฮะในห้อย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 ทมินก็ใช้ใช่ไหมครับ
เป็นโบราณสมัยก่อน โบราณ อันนี้เกวียนโบราณ
เกวียนโบราณ ไอ้ข้างบนเนี่ยอะไร
อันนี้ไฟดักปลา
ใส่ดักปลามันใหญ่ขนาดนี้เหรอพี่
เออไฟดักปลาแต่ว่าเขาทำก็ซื้อมาถวายเป็นไฟดักเงิน
อ๋อใส่ดักเงินก็เลยพูดง่ายๆมาดัดแปลงตรงนี้เลย
นั่นเนี่ย ดัดแปลงเป็นไฟดัก
นะครับท่านผู้ชมครับที่มาเที่ยวงานนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
เป็นของเก่าของหมด
ห้องน้ำสะดวกสบายมากนะครับมีรองรับเต็มที่นะฮะเสาร์อาทิตย์นะฮะเปิดเป็นงานกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้
อันนี้ กิจกรรม ครับ
นะของวัดสมานมิตรเลย
ครับ
นะใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโอเคครับไปดูตรงนู้นต่อ
อันนี้กำลังเกี่ยวฟัง
โอ้ผมชอบตรงที่ว่าทุกอย่างนี่อุดมเอ่อร่มรื่นหมดจะมีซุ้ม
จ้ะมีซุ้มนั่งพักผ่อน
มีซุ้มให้นั่งสบายรองรับคนได้สบายเลยฝั่งนู้นก็เป็นซุ้มยาว
ครับครับ
เออเขานั่งหาปลาช่อนอยู่อะพี่
ไอ้นานาพระธรรม นาพระธรรม
หนอนี่พระเลยครับ
พระ
โอ้ของพี่ครับ ของพี่ครับสวัสดีครับ
นาพระธรรม
นาพระธรรม อ่าเป็นหลวงพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับทานโทษครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยหรือสนุกครับหลวงพี่ <laughs> ตอนนี้พี่เอ่อตอนนี้พี่ยังมันจะเก็บเก็บวัชพืชออกให้หมด
อ่ากำลังจะกำลังจะเอาทำที่โรงนา
นะ จะจะจะลงอีกแล้ว
ที่โรงนา
น้ำนี่มาจากไหน
น้ำมัน
อ๋อดูเข้ามา
สูบก็มาเอามาจากสระ
เอามาจากสระ
ธรรมดาไส้ใหญ่
เอ่อตอนนี้ก็จะแต่ฝั่งนี้ก็น่าจะลงได้ละ
จ้าจ้า
เอ่อฝั่งนี้รอให้เป็นฝั่งนี้ก็จะกลับเกี่ยวได้อันนี้เป็นลักษณะเอ่อตัวอย่าง
จ้า
หรือศูนย์การเรียนรู้รู้การปลูกข้าว
จ้าจ้า
ถูกไหมครับพี่
จะดำดำเอาเองแล้วก็
จะดำเอาเอง
แล้วก็ไถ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 เอง
เออ
ทำเองอะไร
เอออ๋อนี่ผู้ว่าหนับหนุนด้วย
นับดู
อืม
ผู้ว่ามาเปิด
โอเคครับมีคนมาถ่ายทำบ่อยไหม
เพราะเขามีมาเขามีมาเลยมาเรื่อยๆทางนู้นนะทางนู้นนาบัวนาบัวแดง
อืม มาเรื่อยๆสวยไหม
มันก็ดูเราดูแต่ว่ามันตอนเช้าต้องมาตอนเช้า
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บัวแดงว่าบัวเหลือง
เยอะไหม
มันก็เป็นเท่าประมาณ
อืมนี่นะครับเอาตรงนี้ก่อนเอาเอาตรงที่สำคัญก่อน
อันนี้นาบุญ
เราเดินไปทางนู้นเลยครับ
นี่เขาเรียกกันนาบุญ
เออนาบุญโอเคหลวงพี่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 เดินไปเลย
เวลาแล้ว เวลาน่ะก็ใส่ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรให้พระเดินนะใส่บาตร
อ๋อในกรณีที่เป็นงานเป็นวันวันสำคัญ
เป็นงาน แต่วันสำคัญใส่
ก็จะมามาใส่บาตรกันตรงนี้
พวกคนเต็มเลย
อ๋อคนเต็มเลย <laughs> โอเคครับพี่เดินมาหาผมเลยครับท่านโทษครับโอเคครับเออนี่คือกรรมการคนหนึ่งนะที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะครับ
ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันโอเค
กับการวัดทุกทุกคนเนี่ยนะครับ
โอเคครับ
ก็ช่วยกันดูแล
ตรงนี้ที่ตรงนี้คงไม่มีอะไรละมีไหม
ไม่มีมีแต่แค่แค่ประชุมแค่อะไรนี่แหละแล้วแล้วก็ทำบุญกันใหญ่
เดี๋ยวผม พี่คงมีธุระเดี๋ยวผมจะขอถ่ายทำตรงนี้กันเดี๋ยวผมตามไปหาพี่ยังไง
จ้าจ้า ได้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 ผมอยู่ตรงนี้
ครับ เดี๋ยวผมถ่ายทำคุณป้าก่อน
จ้าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันเลยนะสัมภาษณ์กันเลยเนี่ยแกคน
นะครับโอเคครับ
แล้วก็แกเดินไปดูตรงนู้นก็ได้นู่นอันนู้นวายา นู่นทาง วายาวัจกรกำลังทำความสะอาด
ตรงไหน
นู่นไอ้บอลนู่นไปดูสวนบัว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสวนบัวเลยก็ได้เดินไปนู่นก็ได้
คนไหนว่ายาวไว้ก่อนสีสีฟ้าป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนใส่ใจที่ดำวายา
เดี๋ยวถ่ายทำคุณป้าก่อน สวัสดีครับคุณป้า วันหนึ่งได้กี่ผืนเนี่ย
สองผืนค่ะ
สองผืนนั่งกันอยู่ตรงเนี้ย
นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งกันอยู่อย่างเงี้ย แล้ววัตถุดิบมาจากไหน
ไปหาเอาตามทุ่งนาจ้ะ
ไปหาแล้วขายแล้วเสร็จแล้วก็จะเสร็จนี่ขายผืนเท่าไหร่
ผืนร้อยห้าสิบร้อย
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโอเคอันนี้มาคันมาทำกันด้วยใจ ถูกไหมฮะ
จ้ะทำเลยใจเจ้าของไปเอามัน
เออ ครับ
ไปไหนไม่ได้
เอออันนี้การทอเสื่อเขาเรียกเสื่อกก เสื่อผืนเสื่อกกนะมันก็ทำมาจากกกฮะ อ่าบ้านโคราชเขาเรียกอะไรโคราชเรียกอะไร เออนี่ครับการทอเสื่อต้องใช้สองคนอีกคนแทง ฮะ ภาษาภาษาโคราชเขาเรียกอะไร อ๋อโอเคครับพุ่ง นะอีกคนหนึ่งตบ กระทบ โอเคครับขอโทษทีนะครับผมอาจจะพูดเป็นมุกมุกเฉยๆการทานการทอเสื่อนี่นะฮะมันก็เหมือนพูดง่ายๆเป็นศิลปะตัวหนึ่งนะครับจะต้องทอด้วยกันทั้งสองคนอีกคนเนี่ยส่งเสริมโดยการพุ่ง พุ่งพุ่งพุ่งตัวกกเข้ามา ถูกไหมครับ อ่าแล้วอีกคนนึงคอย คอยคอยทุ่ม คอยกระทบเออโอ้ โอเคครับวิถีชีวิตนะฮะตรงนี้ที่วัดสมานมิตรนะโอเคครับขอบพระคุณมากครับคุณป้าครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปหาไวยาวัจกรนิดหนึ่ง เอ่อ ศูนย์การเรียนรู้ครับ สวัสดีครับ ขอทำรายการทีวีหน่อยครับ โอ้ข้างหลังมีทุ่งบัวแดงด้วย ไม่เป็นไรแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เพิ่งจะเข้ามาวันนี้วันแรก มาถ่ายทำเผยแพร่ให้คนก็ดูครับ เออตรงนี้เป็นทุ่งบัวแดงเหรอ ตอนเช้าเขาว่าบานฉลึงชึงเลยฮะ เออตรงกลุ่มเนี้ยทางวัดทำทำซุ้มขึ้นมาเองเพื่อเป็นแนวท่องเที่ยว ถูกไหมครับเดี๋ยวพี่พาผมไปดูหน่อยครับ รบกวนนิดนึง แล้วก็ที่พี่อธิบายเลยว่ามันเป็นยังไงตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะพี่ตั้งชื่อไว้ยัง
ยังเลยครับเพิ่งจะ
แต่ก็ปล่อยให้คนได้เดินละ
ครับครับเพิ่งเพิ่งจะเริ่มทำนี่ด้วยนะ
มองใหญ่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ใส่ปลา
ที่ใส่ปลา
ครับ
มันทำไว้ใหญ่เลยนะ
แต่ทำใหญ่กว่าเหมือนกระบุงเหมือนกัน คือทำเป็น
อ๋อมาใส่กระตัง อ่าโอเคครับทำไว้ใส่กระตังโอเค
เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อืม อืม ตรงนี้เขาเรียกบ้านเสม็ดเหรอฮะ
ครับ
ณ วัดวิถีนะครับบ้านเสม็ดหมู่สิบเอ็ดนะครับ ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาตรงนี้มาถึงเฉลิมพระเกียรติแล้วเหรอ
เฉลิมพระเกียรติ
กินเฉลิมพระเกียรติแล้ว
ตรงติดกับอำเภอเมืองฮะ
อืม โอ้ที่จะไปไปถ้าเราไปเขื่อนกันผมได้ไหมตรงนี้
ไปกันผมได้ได้
ได้นะโอเค โอเคครับ
ทำถนนลาดยางทางน้ำ
อืมที่ท่านเห็นอยู่นี่คือศาลาเอ่อนั่งพักผ่อนของเอ่อที่จะมาพักผ่อนเที่ยวกันนะครับโอ้มีปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยนะ ห้ามจับกินในวัด ตัวช่อนตัวเบลอเลยอ่ะ พี่ครับเออผมขออนุญาตครับ
เดี๋ยวต้นให้ทำไอ้ต้นที่ข้าวมันเขียว
เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่งค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไป
รอบข้าวเขียวแล้วข้าวออกรวง ตอนนี้ขึ้นเขียว
ครับตรงนี้เป็นศาลาพ่อเฒ่าทองขาวครับที่อยู่ในวัดสมานมิตรนี่เองครับ นะฮะเพราะศาลาพ่อเฒ่าทองขาวครับ ตรงนี้เป็นจุดให้อาหารปลาของทางวัดนะฮะ มาเที่ยวนวัดวิถีก็ที่วัดสมานมิตรก็มาทำบุญให้ปลากันตรงนี้ครับ จุดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นจุดศูนย์การเรียนรู้ของเอ่อทางวัดทำไว้ปลูกข้าวเพื่อให้คนเข้ามาชมนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นร้านใครร้านมันปะ ไม่ใช่หรือเป็นส่วนรวมเลย
ใช่ใช่ครับ มันก็ทางมันจะเป็นกลุ่มกันครับจับเป็นกลุ่ม
อืม เป็นกลุ่ม
กลุ่มละสามคนกลุ่มละห้า
อืม
ครับ เป็นสินค้ามันคนละอย่างละอย่าง อย่างของผมนี่ก็เป็นกลุ่มตีมีด
ของผมของพี่กลุ่มตีมีด พรุ่งนี้มีการโชว์ตีมีด
ก็ทุกวันแหละครับวันเสาร์วันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อืมโอเค
ตีที่นี่แหละครับ